สวัสดีค่ะ เป็นคลิปที่ 3 นะคะ วิธีทำนะคะ ข้าวหมากยายโรสนะคะ ว่า ขั้นตอนแรกเราเอาข้าวเหนียวไปนึ่งก่อน นึ่งเสร็จแล้วก็เอามาล้าง ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาใส่แป้งข้าวหมาก พอใส่แป้งข้าวหมากเสร็จแล้ว หน้าตาเขาก็จะเด้งๆฟูๆแบบนี้นะคะ เม็ดอวบๆอ้วนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดเรียงตัวกันสวยงามเด้งๆฟูๆอวบๆอ้วนๆเหมือนแม่ค้าเลย ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นขั้นตอนบรรจุกระปุกนะคะ เพื่อจะเอาไปขายกันกระปุกละ 10 บาท ถ้าเป็นกระปุกนะคะ ใหญ่ๆเลยก็ 15 บาท อันนี้ก็ใหญ่เวอร์นะคะ ตักข้าวหมากนะคะ ใส่กระปุกนะคะ ให้พูนๆให้ฟูๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่ข้าวหมากเขาเป็นแล้ว น้ำจะออกค่ะ น้ำข้าวหมากนะคะ เดี๋ยวหลายคนนะคะ จะบอกว่าน้ำอะไรนะคะ อย่าคิดมากนะคะ น้ำข้าวหมากนะคะ เนี่ยค่ะพูนๆแบบนี้เลยนะคะ ตักแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่ข้าวหมากเขาเป็นแล้วนะคะ เขาจะยุบลงมาประมาณเซนหนึ่งก็จะพอดีเลย อยู่ที่ว่าเรานะคะ จะเอากระปุกเล็กกระปุกใหญ่นะคะ มีกระปุก 10 บาทกับ 15 บาทนะคะ อวบๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะรถทำให้ดูนะคะว่า ตัวรถเองนะคะ บรรจุภัณฑ์เองนะคะ ล้างเองนึ่งเองนะคะ หมักข้าวเองนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาแบบนี้เลยข้าวหมากยายโรสค่ะ เวลาตักนะตักพูนๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ปิดฝา และเวลาที่น้ำเขาออกแล้วเขาเป็นแล้วเนาะเขาจะลงมาประมาณเซนหนึ่งก็จะพอดี พอดีเลยนะคะ และเวลาที่เขาเป็นเนี่ยข้าวหมากของโรสนะคะ จะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ แต่เวลาที่เรากินแล้วจะมีรสชาติที่แบบว่าหวานชื่นใจด้วยแป้งข้าวหมากแล้วก็ข้าวเหนียวของเรานะคะ ทำไมเราต้องกินข้าวหมากคะข้าวหมากนะคะ จะมีจุลินทรีย์ทำให้เราขับถ่ายง่าย ข้าวหมากนะคะของเยโรสปรับอารมณ์ จากคนที่วิงเวียงวินวีนนะคะ กินข้าวหมากไปแล้วนะคะ จะอารมณ์ดีนะคะ ผัวเมียจะไม่ทะเลาะกันเลย เพราะอารมณ์ดีต้องกินทั้งคู่นะคะ ไม่ต้องเชื่อโรสแค่ซื้อไปลองดู 10 บาทเองนะคะโรสทำอย่างสะอาดสะอ้านทำด้วยมือนะคะทำด้วยใจทำไมต้องทำคะเพราะโรสชอบกินข้าวหมากก็เลยเรียนศึกษานะคะ และนะคะหมดข้าวไปหลายกิโลแล้ว ถึงได้สูตรที่ว่าสูตรที่อร่อยและสะอาดแล้วนะคะ ถ้ายังไงนะคะ pre-order มาได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าส่งเคอรี่ปกติวันรุ่งขึ้นถึงนะคะรถทำวันนี้ แต่ช่วงนี้ก็ late ไปให้อีก 1 วันถึงลูกค้า 3 วันอร่อยอร่อยหวานชื่นใจนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เย็นๆ นั่งดูทีวีกินไปนะเพลินหมดเป็น10กระปุกเลยทีเดียวค่ะ มีอะไรก็ทักมานะคะ ID Line ROSE 1654 ID Line ROSE 1654 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ